สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ จากร้านลุงหงา วันนี้มาแนะนำเครื่องอัดฟางอินเตอร์ 440 นะครับ ซึ่งตัดย่นขนาดเท่ากับ อินเตอร์ 430 นะครับ เพื่อสะดวกในการใช้งาน ในนาที่มีขนาด เล็กนะครับ แล้วก็ถนนที่มีขนาดแคบ ใครที่มองหานะครับเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับอินเตอร์ 440 ย่นขนาดนะครับ เพิ่งเช็คเสร็จนะครับ ก็เข้ามาชมที่ร้านเราได้เลยนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่ 19 นะครับ เดี๋ยวให้ดู serial number นะครับของ เครื่องอัดฟางคันนี้นะครับ ในเพจจะเป็น 440T นะครับ เราเก็บงานพร้อมใช้นะครับ มีบริการส่งฟรีถึงที่นะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาอินเตอร์อยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับอินเตอร์คันนี้นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้คือสีภายนอก ราคานะครับ อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับ 200,000 ต้นๆนะครับคันนี้ นี่ชุดข้างล่างนะครับ โซ่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เครื่องทุกคันจากทางร้านพร้อมใช้งานนะ สำหรับเครื่องอัดฟางยี่ห้ออินเตอร์นะครับ ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ เข้ามาในประเทศไทยนะครับ อินเตอร์ที่เห็นในไทยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นอินเตอร์ B47 430 นะครับ 440 435 แล้วก็ 445 นะครับ แต่ส่วนมากจะเห็นอินเตอร์ 430 กับ 440 นะครับ ที่ใช้งานกันเยอะ เรื่องอะไหล่นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ทางร้านเรามีบริการนะครับ เรื่องอะไหล่ ซื้อจากเรานะครับ เรื่องอะไหล่ก็ติดต่อที่เราได้เลย ขนาดของก้อนฟางนะครับ เป็นขนาดใหญ่มาตรฐานนะครับ ก้อนยาวนะครับ อันนี้คือสภาพ นะครับของข้างล่างนะครับ พื้น นะครับ เราจะให้ดูทุกจุด หรือว่าท่านใดที่สนใจจริงๆนะครับ ก็แนะนำให้มาชมที่ร้านนะครับ เส้นทางของร้านนะครับ ทาง Google Map ก็เครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ลูกค้าสามารถพิมพ์ ลงไปได้เลยนะครับ อันนี้คือชุดหัวมัดของ Inter 440 นะครับ อินเตอร์จะเป็น ยี่ห้อนะครับที่คนนิยมใช้นะครับค่อนข้าง มากนะครับ เพราะว่ามันมีข้อดีก็คือมันไม่จุกจิกนะครับ ระบบขาเขี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหัวมัดนะครับ ก็ไม่จุกจิกดูแลได้ง่ายนะครับ ใครที่มองหาเครื่องอัดฟางนะครับ แนะนำยี่ห้ออินเตอร์นะครับตอนนี้ หรือว่าถ้ามีงบมากขึ้นก็เล่นแมสซี่กันนะครับ แต่ถ้างบมีไม่ถึงก็แนะนำอินเตอร์ดีกว่าครับ เพราะว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร ตามสติ๊กเกอร์เลยครับ อันนี้เป็นโลโก้ของร้านนะครับ ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ มีเบอร์โทร2เบอร์โทรนะครับ นอกจากคันนี้ก็จะมีคันอื่นให้เลือกนะครับ คันที่ยังไม่เก็บงานก็มีนะครับ ก็เข้ามาชมที่ร้านได้นะครับ ขายตามสภาพเราก็ขายนะครับ ก็เข้ามาคุยกันได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ